ทุกคนคะรีวิวแต่งหน้าไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ Girl Night กับเพื่อนโดยฟ้าใสจะแต่งหน้าให้แม่นะคะ อันนี้คือก่อนแต่งนะ หลังแต่งจะเป็นยังไงไปดูกัน
หลับตาเลย
มือฉันสั่นว่ะ โอ้โหคอแล้วจ้ะ
อย่าพึ่งสิ ไม่ต้องห่วงคอหรอกคอลอยอ่ะ ลืมตา ทำตัวนี้เองหน่อย
ทำไงจ๊ะ
ให้มันเข้าไปตรงขอบตา แล้วอีกข้างหนึ่ง แล้วก็จะที่ปัดมาปัด เอ้ยทำอันนี้ก่อนก็ได้ อีกข้าง เฮ้ย ตอนเนี้ย นะคะแล้วก็จะมาทำไฮไลท์จมูกกันนะคะเราทำคอนซีลเลอร์ไปแล้วเราก็ทาแป้งไหม
อันไหนก่อนคะ
แป้งพับ
อือฮึ
ที่ปัดอยู่ไหน ของฉันเหรอ
ใช้อันเดียวกันเลยค่ะ
ไม่เอาที่ปัด เดี๋ยวที่ปัดก่อน
ตัดเอาเหรอ ตัดมันจะเป็นคน รูขุมขนใหญ่นะ เอา อันนี้
ปัดอยู่เฉย
ใส่ที่คาดผมไหมคะ
ไม่ต้อง
จะได้ไม่ติดผมไง โอเค
เออ อ่อนคอ
อย่าให้มันเลอะเสื้อนะคะ
มันไม่เลอะหรอกเสื้อเป็นสีขาว นะคะต่อไปนะคะก็จะมา ทำไฮไลท์จมูกกัน แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ ทำอันนี้หน่อย
ทำอะไรคะ
ติดติดติด
ก็ทำสิคะ
ไม่อยากให้ร่างเธอหัก ยิ่งไม่มีอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะไม่มีอยู่แต่ เดี๋ยวเขาไปเติมค่ะ
เริ่ม
มีดั้งหรือยังคะมีแล้วค่ะ มีการบอกให้แม่ ทำเอง <laughs> โอ้มีดั้งขึ้นมาเลยทันที
เอาอีกอย่าเพิ่ง ยัง
อุ้ยไปทำดั้งมาเหรอคะ หัวเราะทำไม หัวเราะเยาะแม่
แล้วก็จะ เอาทาบเข้าไป ให้เธอลืมตา
ต้องติดขนตาปลอมได้ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าไม่ต้อง
โอเคช่าง
โอเคนะคะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ยัง
อ๋อ
ก็เติมสีนี้ตรง จมูกไปเลยค่ะ
ทำไมคะ ทำไมต้องเติมสีนี้ตรงจมูกคะ
เพราะว่า เราอยากเติม
โอเค อู้ดังโด่งมากทุกคน โอ้
เอาตรงขนตาตัวนี้ออก
ฮะ
ขนตาตัวนี้ออก
อ๋อ
โอเคค่ะต่อไปนะคะแล้วก็จะมา เอ่ม ไฮไลท์ตรงตานะคะ เหลือกตาขึ้น
ไฮไลท์ใต้ตาเหรอคะ
อือฮึ ลืมตา เอ้ย <laughs> ไม่ใช่
ตาไม่ได้หลับนะคะ
โอเค
ทำไมยูไม่เข้า ใต้ล่ะคะแล้วก็ทิ่มตา
อันนี้ นะคะแล้วก็จะเอาไฮไลท์ตรงจมูกกัน ก็จะไฮไลท์ตรงนี้ ก็จะไฮไลท์ตรง นี้แล้วเราก็จะมาใส่สีกันนะคะ
สีอะไรคะ
เอ่ม ใส่สี ตรงจมูกนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็ จะ อันนี้ ใส่ แล้วเราก็จะตี จะตีตีทางหน้ามา หันหน้าไปสอง
ใช่แล้วเหรอคะ
ยังหันหน้ามา ไม่เหมือนวัยรุ่นเลย
เอายังไงต่อคะ
แล้วคราวนี้นะคะเราก็จะ เอ่อ หนีบขนตากันค่ะ
ไม่แต่งตาเหรอคะ
ไม่อยากแต่งเหรอวัยรุ่นเขาไม่แต่งตากันนะ
อ๋อเหรอคะ
อยากแต่งเหรอแต่งให้
ให้มันมีสีสันนิดนึงสิคะใช่ไหมล่ะ
มามา
ถ่ายรูปจะได้สว่างกลางคืนใช่ไหมล่ะ
ทำอะไร
ถ้าขั้น
เลือกสีที่สว่างโอ๊ยเลือกเลือกสีที่สว่างสว่างให้เลยนะ ลืมตาค่ะ ลืมตา ลืมตา เปิดไฟสว่างสว่างหน่อยสิ แล้วมา ดูตรงกระจก
นี่สว่างแล้วใช่ไหมคะ
แล้วเราก็จะมา ทาแก้มกันนะคะ แต่ตาเรายังแต่งไม่เสร็จเลยเดี๋ยวก่อน ขอข้ามขั้นตอนนี้นึงก่อน เนอะ หันหน้ามา เธอต้องทาลิปสีเข้มๆนะ
ค่ะ
ก็ ทาสีแดงหน่อย หลับตา หันหน้าทางนู้น หันหน้าไปทางนี้ ลืมตาค่ะ เอาอีกเอาอีก สีแดงใต้ตา
หืม
พูดผิดพูดผิด เอ้ยไม่ใช่สีนี้หมายถึงสีนี้ไม่ใช่สีแดง
สีทอง
ลืมตา เอาขึ้น ไม่ใช่สีทองนะคะ หันหน้ามา หันหน้ามา เอาไปนะคะ เราก็จะ
คอแห้งค่ะ อืม
ก็จะให้คุณวิกกี้หนีบขนตาเองเลย
เด็บเองเหรอคะ
ต้องหนีบแบบกดแน่นๆแล้วก็เอาขึ้นอย่างนี้ด้วย
ก็อย่างนี้เหรอ โอ้ย
ไหนมาให้ดู โอเค ก็ปัดขนตาค่ะ
กดเองนะคะ
อ่ะปัดขนตา ลืมตาขึ้นสิ ลืมตาก่อน โอเค
เร็วๆค่ะเดี๋ยวไม่ทันนัด ระวังตา
หันหน้ามา แล้วก็ต่อไปเราก็จะ
ได้ตาแล้วเหรอคะ
ต่อไป
ยังไงคะ
คุณคุณกรีดอายไลเนอร์เองเลย
คุณกินไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะได้
ไม่เสียง ไม่เสียงขอกรีดเพราะว่าจะได้แป๊บเดียว
ไม่ต้องกรีดทางตากรีดตรงหางตานี่ก่อนเดี๋ยวฉันจะนี่ให้กรีดตรงหางตาเอาใหญ่ๆหน่อยไม่ต้องเล็ก
อย่างนี้เหรอคะ อย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วยังไงไหมคะ แค่นั้นเหรอคะ
ข้างนี้แล้วก็อีกข้างนึง ห้ามลืมตาเด็ดขาด ลืมตา
ไม่เจอกันลูกจ้า It's okay เดี๋ยวพอมันแห้งเราค่อยลบออกตอนรอให้มันแห้งก่อนไม่เป็นไร เอาอันนี้เช็ดออกนิดนึง
ไหนดูหน่อย
เนี่ยตอนนี้เช็ดมันแห้งเช็ดตอนที่มันยังไม่แห้งมันจะเลอะไปหมดเราก็เช็ดตอนที่มันแห้งเคล็ดลับลูก สวยจังเลยค่ะ โอเคไหม โอเคไหมคะ
ไหน
พร้อมยัง
หน้ามาหน่อย หน้ามา ยังไม่ทาลิปเลยนะ
โอ้ ลิปอยู่ข้างล่างค่ะ
เราทาลิปกลอสหน่อยลองลอง ลองทาเลย ลิปกลอสไม่ได้ทาแบบนั้น
อ่ะไปไงคะ
ลิปกลอสไม่ทาเหมือนกับลิปปกติเขาเขาทาไปเลย
แล้วเราจะแต่งหน้าไปไหนคะ
อืม
เราจะแต่งหน้า
ฉันไม่แต่งหน้าฉันแค่ทานี่เฉย
นอนนะคะ
คอนซีลเลอร์เฉยๆส่องกระจกดู หันหน้ามา หันหน้ามา โอ้ย แก้มไม่แดงเลย
พอแล้วค่ะฉันไม่อยากแดงมากฉันโอเคเท่านี้พอเดี๋ยวปากฉันจะแดงไงคะ โอเคถูกใจกับคุณนะคะ
Head east on East Bates Avenue, then turn left onto South Bender Street.
ทุกคนคะไป ดินเนอร์กับเพื่อนกันค่ะ เป็นยังไงฟ้าใสแต่งหน้าให้ก็ไม่เลวนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปเจอกันกับเพื่อนๆค่ะ